อ๋อ
เดี๋ยวถามถาม
อันนี้พ่อเนี่ยจะถือ
หาคอมเมนต์ก่อนหาคอมเมนต์ก่อนเอาเดี๋ยวนี้บ่ เอฟ ซี เอาอันดาอันดาว่าไงอันดาเอาเดี๋ยวนี้ไหม
เอาบ่ เอาบ่ขันเอาสิให้
เฮ้ยสิมือแรง
คือสิบ่แรงกันบ่เอาสิบ่ให้คือมื้ออื่นจังสิเอา
สิยัง
เอาซัมซุงเอาเดี๋ยวนี้บ่ซัมซุง อันดาเอาไหมเอาเดี๋ยวนี้บ่
เอาโอ้ยพ่อเอาเต็มแล้วตอนนี้
ต้องการด่วนเอาพิมพ์เก้ารัวๆเลย
นะ เอาติ เอาติ
เอา
โอเคเนาะ
รัวๆมารัวๆมา
เออ
อืม
เขียนมา
ขออีกสี่สิบคนพ่อ
ยกใส่กล่อง
เดี๋ยวตัวไหนพ่อ โอ้
เอาเลยเอาเลยเก่ารัวๆแล้วเอาคุณพ่อเอาเหลือตัวเนี้ยสิ
เออรอดได้โดดรอดแล้วหายนะ
ถามไปเอาเบิดมือว่าง
ครับ
มาแล้วไม่ลีลาไม่รีรอพี่น้อง
มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
เม็ดเดียวโคโลเอารถ
เม็ดเดียวเลยครับ สามเจ็ดเจ็ดสามตัวเดียวครับล่างอย่างเดียวสยาล่างนะ
ปัดโท
ๆมีมีซ้ำนี่
สยาล่าง บ่เป็นสยาบนนั่นเลยนะ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวครับ
บ่หลายเนาะค่ะเนาะ
เป็นจังไดเป็นตะขายหน้าสื่อว่าบาทเนี่ย
โอ้
ขึ้นแขนค่ะสวัสดีพ่อ
ครับ แคนแคน
หักมา บ่ให้สองหางสามหางบ่ให้ครับให้หางเดียวไปเลย
หางเดียว
ตัวใดพ่ออ่านดังๆเลยค่ะ
แข้งแขนข้ากบาทนี่
อืมอย่าเจอ
สามเจ็ดตัวเดียว สามเจ็ดตัวเดียวสามเจ็ดตัวเดียว
โอ
ฟันทองเลยครับ
้
ค่ะค่ะ
เออเป็นไง นี่คือที่ไปที่มาของเลข ฝั่งของ ประเทศลาว
เลขเพื่อนจากลาวบ่พ่อ
เลขเคลื่อนจากลาวสยาล่างอย่างเดียว
แต่ว่า แต่ว่าเป็นของรัฐบาลไทย
ของรัฐบาลไทย
เนาะพ่อ
บ่แน่เด้อออกรวยรวยมื้อนี้ก็ได้
เพิ่นว่าจังไดก็พ่อ
เพิ่นว่าบ่บ่แน่อย่าโทรมา
เด้นี่
อืม
เออ
เธอหน้าติ
ทางนี้บ่แน่ก็บ่โทรไปเธอหน้า
ค่ะ
อืมเพิ่นว่าเธอหน้าว่าซั่น
นั่นแหละ ถ่ายเธอหน้าเนาะ
เพิ่นว่าเทินหน้าซื้อโลดติ
เออเอาพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย เชิญดูเชิญรับฟังเชิญชม ว่าแน่หรือไม่แน่
เพิ่นบ่ให้เอาไปไสก็พอ
บ่เอาขึ้นทั้งบนครับ
ครับ
อายุลางอย่างเดียว คันขึ้นไปเทิงตกเก็บ
ตะลุ่ม
ตะลุมเลยตะลุมเลย
ตะลุ่มเด้อพี่น้อง
ตะลุม
เออ
ตะลุ่ม อย่างเดียวไม่เกี่ยว
อย่างเดียว
บ่เกี่ยวทั้งเทิง
บอครับบ่เกี่ยวครับบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
อืม เพราะว่าของเพิ่นนี่
ครับ
ตะลุ่มอย่างเดียว
แล้วก็แก้แก้มือแก้เขาบอกเนี่ยว่าผู้ที่ออกไปแล้วนะ บอลของผมนะของปลอมนะครับได้
อื
แต่ว่าเขาเจ้าเอาเลขผมไปออกแล้ว
ม
ค่ะ
คนใส่เสื้อเขียวยางลงไปทงหน้า
อืม
ยางลงไปทงหน้า ทายถ้ำจิตตรงนั้น
อืม
บอเป็นของ
เพิ่นของแท้
บอเป็นของผมบอเป็นปากผมบอเป็นเสียงผมครับ
นี่คือพ่อคุ้มนี่
อยู่นี่คือเสียงผมครับ
แต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันครับ
เอาเพิ่นได้มาจังไดพอมันหัวไปจังไดล่ะ
ร้อยในห้าสิบคนนี่จักไผสิหัว
ค่ะ
โอ
โอ้ที่โทรมาเอาเนาะ
้มีการหัวรั่วไหลเนาะ
กับ
ค่ะ
ร้อยหนึ่งตั้งแต่ห้าสิบคนนี่หัวแน่
ครับ
มันเสียแต่ใจเจ้าของล่ะ
อืม
ใจผู้อื่นบ่เสีย
ครับ
แต่ว่าสายบุญของบกคุ้มสาย เอฟ ซี ของบกคุ้มแต่ว่าเอาเลขไปแล้วไปไปผู้อื่นปล่อยไปผู้อื่นเฮ็ด
อื
อืม
น่าเห็นบ่คนใส่เสื้อ
ค่ะ
ค่ะ
เขียวย่างลงกลางทง
ครับ
อันพ่อคุ้มของแท้ก็ต้องโตเป็น
นั่งอยู่นี่ละเบิ้งอยู่นี่ละเห็นอยู่นี่ละครับ
ต้องออกจากปากพ่อนี่เนาะ
ๆค่ะ
ครับ
ต้องเห็นเป็นโตแล้วก็ออกจากปาก
ครับ ผมเสด็จและได้ยินมือเช้านี่
อืม
เป็นยังคือเฮ็ดจังสั่น
หัวหัวมัน
เอามัน
หุนหัว
หัวพ่อ มันหัว
โอ้มันหยาบ่อยู่
ยาบ่อยู่
โอ้ดินเหนียวถ้ากันเจ้าดีไป
เหนียวดินเหนียว
ดินเหนียว
หนูหลายพ่อหนูหลาย
เออ จอหู้เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าทั้งนั้นและทั้งนี้ต้องรับฟังว่าออกจากปากพ่อคุ้มจริงบ่ เออแต่ว่าออกจากปากพ่อคุ้มจริงนี่คือมาจาก ฝั่งโขงฝั่งลาว
เท่านั้น
เท่านั้นสามเจ็ดตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวโคโลเลยพี่น้อง
ว่าไม่ดูอีพ่อมาจาก
สามเจ็ดตัวเดียวครับฟันท่องลางเลย บ่อยขึ้นบน กลับน้ำเท่านั้น
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ย่างนี้ก็นี้ให้กลับไป
โตเพิ่นให้มาตัวใดก่อนค่ะพ่อ
สามเจ็ดตัวเดียวครับ
สามเจ็ดโตเพิ่นให้มา
ครับสามเจ็ดตัวเดียวครับ
มันตัวเดียวอีพอเลยมาเจ็ดสามซะเลยเนาะ
ครับ
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ปกติมันจะออกไป
ค่ะ
ค่ะเพราะว่างวดเพิ่นให้เพิ่นเขียนให้
มันปีนเนี่ย
อันซะเนาะซื้อได้
ปีนไปเข้า
สามแปดมันออกแปดสาม
บ่เนาะบาด ลอตเตอรี่ยังบ่
แมน
บอกพ่อ
เนาะเพียงพี่น้อง
เฝ้าเด้อพี่น้องเด้
หนึ่งหกมันออกหกหนึ่ง
อ
แม่นมันส่วนมากมันจะออกตัวกลับ
คลิปปล่อยออกไปนี่
ก็เลยว่ามันมาหางเดียวใส่ไปเลย
ยืนง่ายขึ้นต่างเลย
เออเฮ้อ
ปล่อยก็บ่ทัน
วันนี้กับเพิ่นจะให้มาพ่อเขียนใส่ถุงมากับเลข
อ่านเอาออกมาแล้ว บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ตัวนี้บอกพ่อ
สามเจ็ดตัวเดียว
ตัวที่เขียนใส่ถุงมาเฮียนเมื่อวานนี่
ครับครับครับ
สามเจ็ดตัวเดียว
สามเจ็ดตัวเดียว
สามเจ็ดตัวเดียว โอ้คือเลขงามแต่อีพอเบิ่งเนี่ย
โอ้โห
งามค่ะ
มาด
แต่แล้วแต่ สีงามหรือบ่งามเบิ่งเอา
เม็ดเดียวโคโล
อืม
พูดอ่ะ
เขียนให้งามมันก็งาม
อืม
สามเจ็ดตัวเดียว
ให้พ่อเราจับให้อีกนะ
พูดอ่ะ
สามเจ็ดตัวเดียว
หืม เอา
ที่เขียนงาม
ตัวเดียวโคโลเลย
เพิ่นว่าอ้าวไหนไหนว่าหกหนึ่งหกหนึ่งหกโอ้ยพอคุ้มแล้วของกระปอยเลขด้วยนี่ค่ะ
นะ เอาฝาก
อืมนั่น
ๆบ้าน
ฝากแก้แก้ข่าวในเด้อ
เขียนไม่แล้วว่าสั่น
แก้ข้าวให้เนี่ยแก้
แจ้ง
เพราะว่า
ข้าวให้เนี่ย
ข่าว
มี เอฟ ซี หลายนะครับเห็นพอปีซ่าว่าเป็นพ่อคุ้ม
เออเอาบาทนี่
อืม
เอา
อันนี้คือพ่อคุ้มนะครับบนพอปีซ่า นะครับอยู่ในช่อง
เลขคนละตัว
เลขคนละตัว ตัวตรงมันมีอยู่แล้วเจ็ดสามสามเจ็ดเนี่ย
เจ้าผมสิเล่นเจ็ดสามนี่แหละคันผมเล่น
นั่นแล้ว
ก็สิเอาตัวที่มันเพราะว่าปกติเพิ่นให้มามันมีแต่สิมาออกกลับ
ครับ
มันสิมาตกกลับตลอดเลย
ครับ ครับ
อืมอันนี้สำหรับพ่อเนาะ
มันมาสั่นเนาะย่ำเลยก็ได้
ค่ะ
มาจังสั่น โทรเลยก็สิซื้อ เจ็ดสามถึง นี่ก็ยามันถูกผลยามันไปซื้อไปซื้อนะว่าหันกันพอซื้อมันเข้ามากพอก็ได้หลายอยู่
อืม
โอ้โห
แต่ว่าพ่อบ่เอาเลยมหนึ่งสองสองหนึ่ง
บ่เอา
บ่เอา
เอาตัวหนึ่งห้าสองห้า
หาสองตัวน่ะมันเป็นหาซับขาหลอก
โอ้ยหามเอ้ยเสียกันเนาะ
บัดงวดนี้เพิ่นให้มาคู่เดียวบัด
เฮ็ดแบบไหนติ
สิเฮ็ดแบบใด
คือจังว่า ตัวละหลายพัน อืม เขาจะเอาครับเพราะได้แนวเฮ็ดสร้างศาลาขึ้นเป็นรูปเป็น ร่างแท้เห็นเขาเจ้าเห็นไทย
ได้ได้จักเครื่องหรือไป
เพราะท่านได้หยังนี่จักแนวแล้วตอนเล็ก
ศาลาท่านได้เสาไปเดี๋ยวนี้พ่อสองงวดนี่
บ่ตะเล็กคานี่ก็บ่ทันได้อยู่เดี๋ยวนี้
บ่ทันได้มี บ่ทันได้มีหยังอยู่
อืม
หนึ่งหกบ่ท่านได้เสาแม่นบ่
บ่
อันนั้นแจ้งเกิด
แจ้งเกิดที่หั่นน่ะแจ้งเกิด
แจ้งเกิดหนึ่งสองนี่ได้เสาไป
เพิ่นเบิ่งอยู่
ได้เสาจากต้นไป
บ่ทันได้
พี่น้อง เอฟ ซี ขันในยินคำนี้นะครับ ถ้าผู้มีโชคมีหมานนะครับอย่าลืมเสาคนละต้นก็ได้หรือหาคนต่อต้นก็ได้
สาธุอันนั้นครับ
เสาต้นหนึ่งจักบาทพ่อ
บ่ฮู้ครับเขาเจ้าประเมินนี่ผม หมดให้มันสองแสน
สองแสนทั้งหมด
บ่เหนือบากว่าเลี้ยง
สองแสน
บ่น่าจะเหนือบาก็แรงนะ
คนละห้าบาทสิบบาทกันเนาะพอเนาะ
ครับ
ได้ครับ
อืมเงินสองแสน
ถ้าเฮ็ดพระประธานมาแหงราคาแพงจังได
ครับ
พระประธานกับห้อง รวมแล้วมันแปดล้าน
ครับ
ล้านกว่ากันผมบ่ถวายภาษี
อืม
ผมถวายทีละหมื่นสองหมื่นจนหมื่นสองหมื่นเอาเงินมาให้เราไปใส่เราใหญ่เรา เราได้ใส่เงินเขาจะตาย
บัดนี้คืออยากได้หลังคา
ครับตากแดดมาหลายปี
ตากแดดพระพุทธรูปตากแดดพี่น้องคงสิเห็นเนาะ
ครับ
นะครับคงจะเห็นคงคงจะเข้าใจนะครับ
ตากแดด โอ้เลยตรวจสัตว์ตากแดดแมบแมบ
ท่านผู้ใดมีอานิสงส์นะครับมี
หนาวก็บ่ได้ห่มผ้าฝนตกมากก็บ่ได้สนห่ม
ใจใหญ่ใจปั้ม
เฮ็ดจังได
ใจใหญ่ใจปั้มโทรมาหาพอ บุญคุ้มผู้พ่อคุ้มได้เลยนะครับ
ครับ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 
ได้งวดนี้ละ
อนุอานิสงส์หลายอยู่แล้วนะครับสร้างศาลาเดือดตวนพระพุทธรูปเนาะ
ครับ
เบอร์โทรตัวใดก่อนครับพ่อ
ตากแดดตากฝน
ศูนย์แปดเก้า
แม่นบ่สายบุญเพิ่นแม่นเพิ่นบ่ถูก
เก้าสี่สี่
หวยเพิ่นก็ สร้างอยู่แล้ว
สามหนึ่งหนึ่งห้า นี่คือหมายเลขโทรติดต่อเขามาเลยครับ
สามหนึ่งหนึ่งห้า
ต่อมาหาพ่อคุ้มเลยนะครับ
ครับ
โดยตรงเลย
หรือพี่น้อง เอฟ ซี ต้องการอยากจะร่วมสมทบเดี๋ยวนี้สามารถ แจ้งมาได้ทางนี้เลยนะครับจะอ่านรายชื่อให้นะครับผมั
คร บครับ
ร้อยสองร้อยห้าบาทสิบบาทพันเป็นพัน หาเป็นห้าที่ก็ได้นะครับสามารถแจ้งได้เลยนะครับรายชื่อ แล้วก็จะออกรายชื่อให้ขณะนี้ก็ได้นะครับผม มีบุคคลใดอยากใจ อ่า เป็นอานิสงส์บ่ครับอยาก
ประกอบเป็นศรัทธา
สร้างศาลา มุ่งให้พระพุทธรูปตากแดดมาจากปีแล้วสามปีคือสี่
พูดแล้วครับสามปี
จนสีลอกมันบ่เดี๋ยวนี้
สอง สี่รอบแล้วครับ
โอ้ยเป็นตาเหลือตน
น้ำตาย่อยย้ำยางหมดนี่
ครับ
เบิ่งครับพอฝนหยอดลงมา
อืม
โอ้ยเปิดจ้าเป็นสิ
สามปีที่เนาะพอเนาะแต่เฮามาสร้างคน
ครับครับ นั่นแหละก็กับพี่น้องผ้าซอยคนละไม้ละมือสั่งซอยกัน
อ้าวขอตัวเลขท้ายคลิปเนี่ยมาเนี่ยยึดเลย
น้ำพอสินเจ้ามาเทน้ำข่อยหยัง
บ่ทันได้ลงดิ บ่
ยก
เอาคุณพ่อโซ่ใต้คลิปมี เอฟ ซี นะครับฝากฝากต้น
ใครเก็บ เอ
พี่น้อง
อของดีของงามฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายสายบุญทั้งหลายทั่วประเทศ
ครับ
ผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาในการสร้างศาลามุงพระประธาน
ครับ
ครับ เชิญยืนความประสงค์มาก ที่หาพระคุมหมายเลขโทร ศูนย์แปด
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่สี่สามหนึ่งหนึ่งห้า
สามหนึ่งหนึ่งห้า
ตรงนี้ครับ
อืม
โทรตรงเข้ามาเลยครับ
ค่ะ
นี่คือเสียงจริงตัวจริงครับไม่ได้หลอกลวง
แจ้งความประสงค์มาเลย
แจ้งความประสงค์มาครับผู้อยาก มีใจศรัทธามีอานิสงส์ไปข้างหน้าสร้างศาลามุ่งพระประธาน เพื่อเป็นอานิสงส์แนวทางอันดีอันงามของแต่ละคน ผู้ใดมีใจใสศรัทธารีบจองเข้ามาเลยครับ
ค่ะ
อ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณเอฟซี
ครับ
ทุกท่านนะครับผม
แนวทางที่จะพารวยก็คือสามเจ็ดห้าตัวเดียวครับ จนหอดมือ
นี่
นะว่าจังไหนพอ
สุดท้าย สามเจ็ดห้า
หลุดปากอีกแล้ว
เออ
เอา สามเจ็ดห้า
หลุดปากพ่อคุ้มแล้ว